ไป โอเค มา เร่งความเร็วซะหน่อย มีอะไรเซฟ อ๋อตรงนี้ระเบิดที่เรามาปลดไปแล้ว What เดี๋ยวนะ อ๋อตรงนี้เราเดินมาแล้วโอเค จำทางไม่ค่อยจะได้แล้ว เดี๋ยว ตรงนี้คือ อ๋อฮะ อ๋อขอบคุณพระเจ้า เลือดไปต่อค่ะ เดี๋ยว มาลดเลือดตัวเองซะงั้นเฮ้ย มา โอ้โหเซฟแล้วด้วย ว้ายไง อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ นี่ เฮ้ย จบ ห้า ว้าว
Emergency. User death imminent.
I'll stay here and guard the... Okay, why not? Didn't want to die alone anyway. Okay, I'll secure this area.
มาเลย อ้าว ไม่มา ล่ะ
Roger that. Let's... Okay, I'll wait here and help anyone else. Yeah, let's go.
Let's go ไม่ตามอ่ะ Let's go มันไม่ตามอ่ะ ชิบหายแล้ว ว้าว
Minor lacerations detected.
ยิงให้หน่อย
Warning. Vital signs critical.
สวย
Seek medical attention.
เฮ้ย ขอบคุณพระเจ้า เสียงอะไรอ่ะ ไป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  ว้าว
Blood loss detected.
เดี๋ยวนะ โอ๊ย
Man, did you see that shot?
แป๊บหนึ่งนะ มันน่าจะขึ้นไปได้
I'll bet that stings a bit.
อะไรอ่ะ
Minor lacerations detected.
Huh, that'll look nice in my trophy room.
อะไรอ่ะ อ๋อ เพิ่มเกาะ
Power
โอเค แล้วกูจะทำยังไงกับตรงนั้นดี
50%. Power 30%. Power 45. Blood loss detected.
เอาไงอ่ะ ว้าว ว้ายเดี๋ยว อ้าว โอเค รู้เรื่อง ฮะ ตายยากจัง เดี๋ยวนะ ต้องลอง ไว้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 ใครยิงกู ใครยิงกู ประธานโทษ ตอนขามากูไม่เลือดน้อยเท่านี้นี่ เดี๋ยวนะ เอาล่ะ
I have a bad feeling about this.
อ้าว ตายเลย โอ้ตายเวรกรรม เอาล่ะ โอ้ตายห้าคนช่วยกู ตรงนี้มีเกาะอยู่จำได้
Hallucinations detected.
กูทำลายไปแล้ว
Vital signs critical. Power 15%.
จบ ขึ้นไม่ได้ซะแล้ว แล้วเราจะทำลายปืนใหญ่ยังไงอะ เดี๋ยวนะ ว้า เดี๋ยว
<laughs>
เอาละ เราต้องหาทางไปสินะ มันนี้ได้หรือเปล่าวะ อ้าวเกิดอะไรขึ้นอีดอกทอง เอาล่ะ เริ่มงงแล้วกู ไป เอาละ โอเค กูปาอย่างนี้เลย ฮะ ไม่ได้ด้วยเสียดายจัง มา
Lacerations detected.
โอ้
Yeah, I'll wait here. Okay, we might live longer if we work together.
โอเค อ้าว ไม่ตามมาด้วย อ้าว ตามมาแล้ว สวย อ้าว เดี๋ยวเราต้องเอาให้ได้ค่ะ ฉันจะไม่ยอมแพ้ อ่าฮะ สวย อย่างนี้ก็ใช้แฉลงได้
45%.
ประเด็นคือเราจะต้องทำยังไงกับไอ้ตรงนั้นนี่แหละ เดี๋ยวนะ ขอ save ก่อนนะคะคุณ save แหละ
Now, I wonder if those boys
เลือดเราอุตส่าห์เหลือ เยอะ
made the mess.
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราลองดูก่อน มันมีทางไหม แต่มันไม่มีทางเลยอะ คือเรามาตรงนี้ใช่ไหม แล้วตรงเนี้ยก็ไม่มีศูนย์ควบคุมอะไรด้วยอะ เอ๊ะ หรือว่าเราพลาดอะไรไป ไม่น่าจะนะ อ้าย เกือบ ตรงนี้ทางตันเนาะ โอเค ตรงนี้เราเข้าไปแล้วไม่มีอะไร เฮ้ย เอาไงดีวะเนี่ย โอเค ตรงนี้มีเกราะอยู่ แต่ประเด็นคือเราจะทำยังไงกับตรงนั้นนี่แหละ ไม่ไหว ไม่ได้ เดี๋ยวนะ เอ้ย ฮะ จบ แล้วเราต้องไปไงต่อล่ะ ไป ว้าว เดี๋ยว นี่มันอะไรอ่ะ อุ้ย ว้าว จรวดนี่มันอะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย ไม่มียาให้กูด้วยอ๋อมี อุ้ยหลบหลบหลบ ว้ายนี่พังพัง นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ อะไร มีประตูด้วยอ่ะ กระสุนเริ่มเยอะแหละ อ่ะเดี๋ยว ไอเดี๋ยว อ้าวกูติดบั๊กเหรอ กูติดบั๊ก เดี๋ยวนะ โอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วติดบั๊กอีกแล้วโอ้ยจ้าชีวิต ค่อยๆออกค่อยๆออก ช้าๆทีละก้าว หลุดค่ะ เฮ้ย ปึ๊บ จบ ปึ๊บจบ มา ปืนพกช่วยคุณได้ ตรงประตูเนี่ยตัวดี ปืนกลเท่านั้นค่ะที่น็อก everything ไป You are dead free man คุณจะต้องตาย free man เอา ว้าว หลบได้จ้า แล้วไปแอบอะไรตรงนั้นนะฮะ โอเค ความตายของแกฟรีแมน เฮ้ย มันจะมีสักครั้งไหมที่กูไปเล่นเกมไหนก็แล้วแต่คือไม่แช่งให้กูตาย มา save แล้วโอ้โห เดินช้าไว้ก่อนเลย save เนี่ยเดินช้าเลย ว้ายอะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรอีดอก RPG เหรอ ว้า อีดอกเริ่มไกลมาก ปืนนี่คงไม่ยิงกูหรอกเนาะ โอ้ อ้าว ปืนมันยิงกู ชีวิตหนอชีวิต จบ อ้าวดอก
Major lacerations. Minor lacerations detected.
กูจะลดเลือดตัวเองทำไม
Warning. Vital signs critical.
เพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ย อ้าวเดี๋ยว อ้าวตายอย่างโง่ๆ สักครู่หนึ่งนะคะ จบ จบข่าว เฮ้ย ไม่เคยจำ หมายถึงกูเนี่ย ไม่เคยจำ เอาล่ะ จำไว้ว่าตรงนั้นมันมี RPG เนาะ